สวัสดีทุกคนค่ะพี่น้องค่ะเออนะคะโอ้ยเสียงแหบเสียงแห้งเลยพี่น้องเอ้ยเสียงแหบเสียงแห้งเลยนะคะเพราะว่าอ่ะไลฟ์สดไหลก็ยังสี่แหละค่ะพี่น้องเวลาถ้าไลฟ์สดไหลก็นะคะเอาเอามุมนี้หรืออะไรเอามุมนี้อ่ะพี่น้องอ่ะ ย้อนแสงนะคะเพราะว่าเนี่ยป้าก็เลยนะคะมาอัดเป็นคลิปให้หน้าพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวป้าต้องทำสวนนะคะทำธุระนะคะพี่น้องเพราะว่าถ้าไลฟ์สดนี่มันก็เสียเวลาเหมือนเมื่อวานนี้ลงไปก็ได้ทำได้นิดเดียวเองกับพี่น้องนะคะเดี๋ยวป้าต้องทำสวนนะคะป้าต้องไปซื้อไม้ซื้ออะไรมาทำป้าก็เลยอัดคลิปไปก่อนนะคะช่วงนี้ยังว่าแหละค่ะเวลาคนไลฟ์สดเยอะนะคะมันก็มีกำลังใจน้อยค่ะคนก็มาน้อยนะคะพี่น้องนะเออนะแต่ว่าอย่างน้อยกินข้าวเพิ่งอิ่มค่ะพี่น้อง เอาไว้ให้เรื่องนี้เรื่องนะฮะใกล้สิ้นเดือนแล้วนะคะพี่น้องก็เดี๋ยวเริ่มต้นก็ สิ้นเดือนก็ต้องไลฟ์สดไลฟ์สดไลฟ์สดนะคะพี่น้องก็บางเรื่องก็เพราะช่วงนี้นะคะป้ากับเชฟบอสุฟังนะคะพี่น้องนะคะก็จะออกมาพูดนิดหนึ่งนะคะในเรื่องอ่าอ่าการที่ตกหล่นนะคะพี่น้องป้าก็ยังทำไลฟ์สดอ่านะคะยังไม่หมดนะคะพี่น้องเราก็ ค่อยๆพูดไปเรื่อยๆนะคะเรื่องในจุดนี้นะคะป้าก็ได้ยินข่าวว่านะคะทำไมปันเช้าป้าก็เข้าไปแวะดูนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะทนายนะคะสมเกียรตินะคะพี่น้องเออก็เขาใครก็เรียกทนายเกือบแล้วนะคะพี่น้องนะคะเป็นที่รักของทุกคนนะคะช่วงสายพันธมิตรนะพี่น้องก็ถึงบอกว่าว่าช่วงนี้นะคะทนายก็โดนโดนถล่มเยอะนะคะพี่น้องก็ยังว่านะคะก็คือเป็นยังไงกับไอ้หมูตอนนะคะพี่น้องนะคะไอ้หมูเน่าเนี่ยนะคะหมูอวกาศไอ้นรกนะนรกสั่งมาเกิดเนี่ยนะคะมันก็นะมีแต่นะมาฟาดฟันนะคะพี่น้องอ่า นะฮะฟาดฟันนะฮะอ่าอยู่สองคนนี่แหละนะฮะพี่น้องก็เป็นประเด็นในเรื่องอีกอย่างหนึ่งว่า เฮ้ยนะอ่าได้ยินข่าวว่าทนายบอกว่านะฮะบักหมูตอดนี่นะฮะพี่น้องไปด่านะฮะมูนี่นั่นบอกพี่น้องไปไปด่าว่าไปด่าลูกเขาไปบูลลี่ลูกเขานะคะในจุดนี้คือบอกว่านะฮะไอ้ไอ้ไอ้ควายเนี่ยนะคะไอ้ไอ้หมูตอนเนี่ยมันก็เป็นสารเลวมันไม่นึกถึงลูกมันเลยนะฮะในทั้งที่มันก็มีลูกนะพี่น้องมันไม่น่าจะไปบูลลี่ลูกเขาว่าเออลูกเขา <laughs> นะเป็นเป็นใบ เห็นไหมเจ็บคอกับพี่น้องนะฮะว่าลูกเขาเป็นใบว่าสั่นพี่น้องนะคะอันนี้คือเป็นการที่บูลลี่แรงนะพี่น้องในเรื่องจุดนี้นะรับไม่ได้นะคะเพราะว่าในจุดนี้อ่าเออนะฮะไอ นะฮะมุนีเนี่ยมันก็เลยต้องออกมานั่งนะคะพี่น้องออกมานั่งฟาดนั่งวิเคราะห์บอกว่าได้ยินข่าวว่าบักหมูเนี่ยนะคะไป อ่าไปอะไรนะคะไปไปคุมขู่ใช่ไหมครับน้องไปถึงหน้าบ้านนะคะมันก็บอกว่านี่คือมันเป็นสอนนิสัยในการที่เป็นพวกขยะสังคมไงถึงบอกว่าไอ้พวกเดนขยะสังคมพวกนี้คบไปก็เท่านั้นแหละค่ะคนไหนที่คิดจะคบมันนะพี่น้องต้องคิดดูหนักๆว่ามันมีแต่นำแต่เรื่องเดือดร้อนนะคะพี่น้องนำเรื่องนะคะเดือดร้อนเดือดร้อนให้ขึ้นโลงขึ้นศาลนะคะบ่ว่าไปอยู่ไสเนี่ยมันก็สิมีแต่เรื่องเล่ามันบ่พี่น้องนะคะบ่ว่าไปอยู่กกอกก็มีแต่เรื่องกันบ่ค่ะเห็นนะโจมตีผู้นั้นโจมตีผู้นี้ใส่ความผู้นั้นใส่ความผู้นี้เห็นบ่พอไปอยู่อ่าหน้าดงดอกของมันดงเนาของมันนี่นะคะไปกุ้มนั่นก็เขากุ้มกับเขาบ่ได้ครับพี่น้องเพราะว่า สันดานเอ่อไอ้ควายนี่นะคะพี่น้องมันก็เป็นคนที่ขี้เกียจสันหลังยาวมันถึงอ้วนมันถึงลงพุงมันถึงอันดาปานว่าบักนาสร้างน้ำตกสร้างอ่ะพี่น้อง มันเป็นคนที่ขี้เกียจนะคะเอารัดเอาเปรียบคนอื่นเขาคิดว่ากูเนี่ยไม่เป็นขี้ข้าให้จำเลยนะไม่เคยก้มหน้าให้นะก้มหัวให้เพราะอะไรนะกูอีกระดับหนึ่งมันก็คือจำเลยมันในใจนะมันก็คิดรังเกียจอยู่แล้วนะคะอ่าของบักจำเลยนะของบักไอ้สองผัวเมียเนี่ยมันก็ทำเป็นอ่าไปปังอ่าเยี่ยน่ะนะคะทำเป็นแบบว่าไปฟาดแท่นไปเอาใจนะพี่น้องแต่ที่จริงแล้วใจมันเนี่ยป้าวนตรงว่าบักกันนี่มันบ่ได้ให้ความรักกับผู้ใดหรอกนะคะมันไม่ให้ความจริงจังกับใครนะคะเพราะว่ามันถึงเป็นคนที่ว่าเอ้ยกูคนจีนนะกูเป็นคนอย่างนี้อย่างนี้กูต้องอีกระดับหนึ่งอะไรมันจะมันจะแบ่งพรรคแบ่งพวกไงมันก็เลยบอกว่าเออกูมาอาศัยน่ะอ่านะฮะทำยอดคลิปหาแดกในคดีนี่นะคะมันก็พยายามว่าเออกูหวานดีกว่านะกูหวานเงินดีกว่าแต่ว่ามันเปเขาเปกระปิดกระโปยเพราะไอ้ควายเนี่ยนะฮะมันจะเปนานๆครั้งทีมันจะเปถ้าถ้าไม่มีคอนเทนต์อ่ะอ้าวกูจะแจก YouTube แจก YouTube ใช่ไหมคะก็เหมือนหลายๆครั้งนะฮะพี่น้องที่ว่าเออเนี่ยได้ยอดวิวเด้อเนี่ยได้เงินยอดอันนี้ทำบุญเด้อนะขายครีมเด้อนะฮะพี่น้อง ขายสินค้าได้นะฮะมันก็เอามานะฮะมาแจกใจทีละพันนะอ่านะฮะพี่น้องเพราะว่าอะไรมันเป็นการที่ซื้อตัวยูทูบเบอร์นะรอบข้างรอบนะฮะเห็บหมาเพื่อจะได้เป็นการที่กระบอกเสียงให้มันไงฮะเพราะว่าคนนั้นคนนี้ก็บอกโอ้ทุกวันนี้นะคะคือ YouTube เห็บหมาเนี่ยเขาไม่ได้สนใจมันเลยนะคะแม้ว่ามึงจะเอาเงินเนี่ยไปไปไปฟาดหัวเขานะคะเขาก็ไม่ได้เขาก็ไม่ได้แคร์นะคะเขาไม่ได้แคร์ในในสายตาเลยนะคะพี่น้องเพราะว่าหมูตอนเนี่ยมันคิดผิดนะคะพี่น้องมันคิดว่าเอ้ยอ่าอ่าคนไอ้พวกนี้คงจะแบบเอาใจมันนะหวานเงินมันไปแล้วนะคะมันคิดว่าเออ YouTube เห็บหมาพวกนี้มันฉลาดนะพี่น้องมันก็ต้องเลือกที่ว่าคนไหนนะคะที่ให้อ่าให้อะไรนะให้ความเป็นจริงให้ความสุขและให้เปิดแสงสว่างเปิดทางหากินให้ใช่ไหมมันก็จะไปอวยเห็นไหมคะพี่น้องมันสังเกตว่ามันจะไปอวยใครพวก YouTube เห็บหมาเนี่ยมันจะไปอวยพวกมอดอใช่ไหมคะพวกมอดอเนี่ยมันก็สินะคะช่วยนะพี่น้องอ่าช่วยนะนะคะให้ทำมาหากินให้นะทุกอย่างนะเพราะว่าในจุดนี้ล่ะนะ พวกนี้มันก็เลยบอกว่าเออนะกูไม่ได้สนใจกับบักนะหมูตอนนะฮะไม่ได้สนใจบักหมูตอนแล้วนะฮะพี่น้องบักหมูตอนมันก็เสียความรู้สึกทุกวันนี้ก็พยายามไปปั่นนะคะพี่น้องพยายามไปปั่นคนนั้นคนนี้แล้วก็สร้างภาพในการที่แบบว่าเออสร้างกระแสนะคะพี่น้องอ่าไปทุกอ่าทุกที่นะไปสร้างกระแสทั้งสั้นจุงที่ไปเกาะกระแสผู้อื่นไปยุแย่ให้คนอื่นเขาทะเลาะกันเห็นบอกค่ะพี่น้องนี่คือผลงานคืออ่าสิ่งที่นะฮะจำอ่าสิ่งที่อ่านะไอหมูตอนที่มันทำน่ะอ่าเพื่อจะหายอดวิวใช่ไหมคะมันจุดใครไม่ได้มันก็ไปเล่นยายรองยายรองไม่ได้ก็ไปเล่นมุนีทีนี้ไปเล่นนะฮะลุงปายนายอีกอ่าลุงมานาอีกนะคะก็หาว่าเขาขี้เกียจสันหลังยาวไปสร้างพฤติกรรมอะไรเอาไว้ นะคะมันไม่ดูหนังหน้ามันนะนะไอหมูตอนนั้นไม่ดูหนังหน้าว่าตัวเองอะประวัติเป็นยังไงนะไอเลวซามมันไม่มีคนคบทุกวันนี้ก็เลยเป็นการที่เห็นไหมแยกตัวออกมามันพยายามแยกตัวออกมาแล้วสังเกตไหมคะว่ามันจะไม่ได้เข้าไปกลุ่มนั้นแล้วแต่นะพยายามว่าเออกูจะทำยังไงว่าให้กูอยู่รอดได้นะจนกว่าคดีจะขึ้นศาลสิ้นสุดอะมันก็พยายามทำคลิปนะพี่น้องขึ้นมาฟาดไปเกาะกระแสเห็นไหมมันไปบอกว่าจำเลยนะไปบอกอ่ามันบอกว่าคำสั่งจากจำเลยจำเลยบอกว่าเนี่ยนะไปโทรตามช่างนะอย่างงู้นอย่างนี้นะอ่าก็มันเป็นคนไปจุดชนวนนะพี่น้องเสี้ยมให้เขาแบบทะเลาะกันนะพยายามจะแบบโอ้ยไปโทรตามให้ช่างคุณนู้นคนนี้นะเออจำเลยให้อภงอภัยแต่จริงอ่ะเขาไม่ได้เคยพูดแล้วคือบักหมูตอนนี้เป็นคนสร้างเรื่องขึ้นมาเองนี่คือมันเป็นคนสร้างเรื่องให้คนน่ะนะคะเป็นประเด็นเป็นคอนเทนต์แล้วก็ ให้เขาออกมาฟาดฟันเนี่ยฮะมันก็จะได้มีคอนเทนต์นะฮะในจุดนี้เพราะมันหิวแสงมันหิวเงินนะช่วงนี้มันก็พยายามกูจะกัดใครมันก็กัดหมดนะฮะในเรื่องตัวนี้ป้าก็เลยพูดว่านะมันกัดทุกตัวพอผลสุดท้ายเนี่ยป้ามานั่งวิเคราะห์ว่าเออในการที่ไอ้หมูตอนไอ้สัตว์หมาเนี่ยนะพี่น้องมันไปไปอ่านะคะเอไปบูลลี่นะฮะเด็กเนี่ยนะฮะบอกว่าเด็กอ่ะพิการเป็นใบ้พูดอะไรไม่ได้นะฮะเด็กมันมาแต่เกิดมันเรียกคนเราเลือกเกิดได้เหรอนะคะอย่างนี้นะอีกหน่อยกรรมก็ตามสนองลูกมันนะมันก็มีลูกไอ้ควายเนี่ยไม่รู้กูอยากจะถามว่าลูกมึงจริงหรือเปล่าหรือมึงไปนะคะเอ่ออ่านะอีเมียมึงเนี่ยไปไม่รู้ไปเป็นลอกกับใครมาหรือเปล่านะคะมึงไปตรวจ ดี เอ็น เอ หรือยังกูหวังดีกับมึงนะคะเพราะว่าพวกนี้นะมึงว่าแต่คนอื่นเขาอะเขามาว่ามึงเนี่ยแบบเนี้ยมึงจะเสียใจหรือไม่นะไอ้หมูอวกาศนะคะอันนี้ก็ถึงบอกว่า มึงก็ต้องไปพิจารณาว่าตัวเองก็มีลูกนะคะเออมึงอย่าไปว่าเขาแล้วกรรมจะตามสนองมึงเดี๋ยวสักวันหนึ่งอะเรื่องของมึงมันจะแดงออกมานะนี่แหละเพราะว่าอะไรอ่ามึงก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะอยู่กกอกนะแล้วลูกเมียมึงอยู่ยังไงเนี่ยมึงระวังนะอย่างข่าวที่นะฮะน้องต่อเนี่ยเห็นไหมผลสุดท้ายเป็นไงล่ะเออเมียน่ะไม่รู้ไปมีอ่าชู้กับใครหรือเปล่านะฮะลูกออกมาตรวจ ดี เอ็น เอ นะคะไปเป็นของคนอื่นเขาแต่ไม่ใช่คนตัวเองที่เป็นพ่ออันนี้เป็นตัวอย่างนะกูให้มึงระวังเอาไว้นะคะกูจะบอกไว้ว่าการที่มึงไปบูลลี่เด็กเนี่ยนะกรรมตามสนองมึงทันนะเดี๋ยวมึงจะได้รู้ว่าเอ้ยนะฮะกรรมตามทันมึงนะฮะลูกมึงอาจจะเป็นใบ้อาจจะไปพูดไม่ได้ก็ได้สักวันหนึ่งเพราะว่าอะไรนะเด็กมันที่บริสุทธิ์นะฮะมันไม่สามารถที่จะพูดได้ตอแหลได้อย่างพวกมึงมึงเอามาเล่นเนี่ยสมควรละค่ะนะคะไอ้ควายเนี่ยสมควรที่มูนีเนี่ยมันก็จะแจ้งความมันจะเอาให้หนักนะคะมีการไปข่มขู่ไปถึงหน้าบ้านเขานะขับรถไปวนนะคะพี่น้องเข้าในหมู่บ้านนะยามเขาก็เห็นอันนี้เขาก็เห็นเขาก็แลกบัตรเขาก็รู้เลยว่าใครเป็นใครมาใช่ไหมเขามีกล้องนี่ไงฮะไอ้ควายเนี่ยนะฮะมันก็นะคิดว่าอุ้ยกูดินะฮะอ่าไม่กลัวหรอกคนอย่างมึงอ่ะไปแล้วเขาอยู่ที่บ้านทำไมไม่ลงล่ะเห็นไหมคะมันก็แค่ไปข่มขู่เฉยๆนะคะพี่น้องเพราะไอ้ควายนี่มันก็กลัวตายนะไอ้สัตว์หมานรกเนี่ยนะคะมันก็กลัวตายถึงบอกไงนี่นะจุดนี้แหละค่ะเราก็เลยบอกว่านะฮะเราก็ให้กำลังใจนะคะให้กำลังใจมุนีมันนะคะเพราะว่าเออเขาออกมานั่งด่าลูกมันอย่างเงี้ยนะคะเราก็นะคะเห็นใจนะคะมันก็ต้องเป็นพ่อมันก็ต้องออกมา สู้ฝ่าฟาดฟันนะคะพี่น้องก็ต้องเอาให้ได้นะคะพี่น้องมันบอกเออด่าพ่อด่าแม่ยังไม่ว่าแต่มาด่าลูกมันเด็กที่บริสุทธิ์มันก็ไม่ยอมใช่ไหมคะอันนี้เราก็ให้กำลังใจหลายๆช่องนะคะพี่น้องเพราะว่าในช่วงนี้ก็มันก็ทำคอนเทนต์กันฟาดฟันกันเยอะนะคะอ่าอย่างทนายเนี่ยเขาก็นะคะดำเนินต่อในเรื่องการคดีนะคะก็ฟาดนะไอ้นะไอ้หมูนรกนะคะพี่น้องมันก็นะคะช่วยกันพี่น้องนะคะช่วยกันเพราะว่าหลายๆตัวเนี่ยมันก็ออกมาเป็นกระแสนะคะเพราะว่าช่วงนี้ป้าก็ ไลฟ์สดนะคะไลฟ์สดนานๆป้าก็เจ็บคอนะคะป้าก็ป้ากลัวจะเป็นต่อมอักเสบอักเสบที่ช่วงนี้ดารานะคะพี่น้องตายเยอะแล้วก็ศิลปินตายเยอะไม่ว่าจะเป็นหมอลงหมอลำหมอดูอ่าอะไรนะอ่าหลวงพี่อะไรท่านอะไรไปเหรอที่ทักไว้อะว่าปีนี้สองสามนะคะศิลปินเสียชีวิตเยอะมากเลยก็จริงๆเลยค่ะพี่น้องนะคะเดี๋ยวคนนั้นเสียเดี๋ยวคนนี้เสียเห็นไหมคะคือรู้สึกว่าเอ้ยทำไมเด็กอายุนะคะยังไม่ถึงอ่ะสามสิบห้าสิบเสียชีวิตแล้วเห็นไหมคะคือมันเป็นการที่เออปีนี้น่ะอ่ะเอ่อผีแม่ไม้ต้องการเอ่อคนอายุน้อยผู้ชายหรือเปล่านะคะพี่น้องเห็นไหมคะเดี๋ยวคนนั้นตายเดี๋ยวคนนี้ตายโอ้คนเราไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะคะอันนี้แหละค่ะนะคะป้าก็เลยบอกว่าเออมันก็อีกคนหนึ่งที่เสียชีวิตเนี่ยก็เป็นหมอลำสาวเนี่ยแหละค่ะเออ นะเขาก็บอกว่าเกี่ยวกับปอดหรือเกี่ยวกับอ่านะฮะที่ว่า คนเราเป็นหมอลำพูดเยอะใช่ไหมคะร้องเยอะก็เหมือนป้าน่ะฟาดเยอะๆแล้วทีนี้หลอดลมอักเสบใช่ไหมคะมันก็สามารถซึมซึมซับการป่วยบางครั้งอ่ะป้าก็มีความรู้สึกว่าแน่นหน้าอกและเจ็บหน้าอกด้วยนะหัวใจอ่ะป้าก็กลัวแบบโอ้ยหัวใจจะหยุดเต้นสักวันป้าก็ต้องรักษาสุขภาพนะคะเพราะว่าทำ YouTube ป้าไม่มีรายได้เลยแต่ป้าก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะคะก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่มีความเมตตานะคะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะคะอ่าคนไหนอยากมีความเมตตานะคะก็ซื้อสติกเกอร์เป็นมาลัยน้ำใจนะคะที่ให้ป้าป้าจะได้มีกำลังใจสู้นะคะพี่น้องจะได้ฟาดฟันต่อต่อไปนะคะในช่อง YouTube นะคะพี่น้องนะคะขอบคุณมากมายนะคะพี่น้องนะป้าต้องทำธุระนะคะถ้าไลฟ์สดมันก็สิยาวกับพี่น้องนะคะขอบคุณมากมายนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะยังไงค่อยมาเพิ่มเติมนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณมากมายค่ะ